ชนะความเร็วด้วยความเร็วที่เหนือกว่า
ใครมาขยับรถวะ
รถมันกระเด้งกระเด้งไง
เออ
ทำไมรอบนี้คนน้อยจังวะ
มันนะเด้ สงสัยหายากหาเย็นได้เท่านั้นแหละ
มีแค่6 คนเอง
เก่ง
รอบนี้เขาไม่ได้กินบะหมี่หมายเลข8แล้ว โอ้ยไอ้ฮักชั่ว
อะไรหาทำอะไรผิด ฮักขึ้นอย่างนี้เลยมันจะลาวาฮักไม่ชอบ
โอ้ยฉันมาอยู่ที่โลเลยไอ้ฮักชั่ว
โอ้ยฮักขอโทษ
ฉันจะบดขยี้แก
ฮักทำอะไรให้เธอกวนใจ ฮักต้องหลบด้วยระวัง
อยากได้ก็ขึ้นเพดานไปเลย ทีเดียวเลยไม่ต้องหลบ
เฮ้ย ฮักที่หนึ่งว้าว จริงเหรอนี่ฮักที่หนึ่ง โคตรเท่โคตรเอาโคตรตึง
ฉันจะบดขยี้ความมั่นใจของแกนั้นทิ้งซะโทษฐานที่มาชนฉันจนรถหมุน
โอ้ฮักขอโทษ ฮักขอโทษแต่เป็นล่า
ได้ฉันให้อภัยเพื่อนเสมอ
ตอนแหละ
แต่แกต้องเลิกกินถั่วเขียวก่อน
ไม่เจอ ไม่กินไม่หยุดกินอยู่ ฮัชกินชาเขียว มีคนตามมาทันแล้วเนโกะขึ้นที่หนึ่งตัวตึงตัวแซบตัวตึง ยูฮู ยาฮู บูสเตอร์ ฮัคซี๊ด ฮัคซ๊าด เฮ้ยโอ้ รีบไปหน่อย พักเล่นมากไปหน่อย sorry sorry กันเนกันเนกันชปาชปาในเจงกันเจง อันนั้น ตา ฮ่า ชิสัต เอ้าที่สองนี่วะ
เพราะว่าข้ามาด้วยความเร็วที่เหนือกว่า
เฮ้ย หากไม่เล่นไอสัตว์ตายละ
พอแล้วเหรอ?